FIFTY FIFTY เกิร์ลกรุ๊ปที่เคยสร้างตำนานเพลง Cupid ที่โด่งดังและกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลก แม้วงจะเหลือคีน่าแค่คนเดียว แต่ FIFTY FIFTY ก็ยังคงไปต่อ พร้อมกับสมาชิกใหม่อีก สี่ คน การกลับมาพร้อมสมาชิกใหม่นี้จะสร้างตำนานบทใหม่ได้หรือไม่ และนี่คือการแนะนำ ห้า สาว FIFTY FIFTY โฉมใหม่ น้ำเสียงที่ชวนหลงไหล เสียงร้องที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์กับดนตรีที่สบายหู ทำให้ FIFTY FIFTY เกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย Attack ค่ายเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเพลงไม่ติดชาร์ตในบ้านด้วยซ้ำ แต่กลับขึ้นไปอยู่ในชาร์ต Billboard Hot ร้อยได้สำเร็จกับผลงาน Cupid นั่นจึงทำให้ FIFTY FIFTY กลายเป็นที่พูดถึงชั่วข้ามคืน และกระแสก็เริ่มมาเรื่อยๆ แต่ทว่าในช่วงที่ดังแบบสุดๆ พวกเธอก็ต้องเจอกับปัญหามากมายจนนำมาซึ่งการฟ้องร้อง กลายเป็นคดีกัน และสุดท้ายค่ายก็ยกเลิกสัญญากับสมาชิก สาม คน ในขณะที่คีน่าก็ได้ถอนฟ้องในภายหลัง และได้กลับเข้ามายังค่ายและเป็นสมาชิกต่อไป นี่คือเรื่องราวคร่าวๆของการต่อสู้ที่ผ่านมาของสาวๆ ตอนนั้นเราเชื่อว่า FIFTY FIFTY คงจบแล้วแน่ๆ แต่ทว่าความเป็นแบรนด์ FIFTY FIFTY นั้นไปไกลมาก ค่ายเองก็คงไม่อยากจะเสียตรงนี้ไปจึงได้เดินหน้าต่อพร้อมประกาศหาสมาชิกใหม่เพื่อจะให้วง FIFTY FIFTY ดำเนินต่อไปค่ะ มีการประกาศออดิชั่นอย่างเป็นทางการค่ะ จนในที่สุดก็ได้สมาชิกใหม่ ซึ่งสมาชิกใหม่ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะ ค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี เริ่มที่คนแรกค่ะ หนึ่ง Chanel Moon เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสาม เธอค่ะ เกิดที่ประเทศอเมริกาเป็นลูกครึ่งอเมริกันเกาหลี เคยเป็นเด็กฝึก วี เอ วา Entertainment และเป็นอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ Survival Are You Next ถูกคัดออกไปในตอนที่ เก้า ซึ่งเธอค่ะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ vocal เลยนะคะ ในรายการเนี่ยก็เป็น all rounder คนนึงเลย ร้องดี เต้นเก่ง แรปก็ได้ด้วย แฟนคลับเนี่ยเชียร์เยอะมากๆ แม้ตอนที่ถูกคัดออกนะคะ ก็หลายคนก็โอ้โหแบบเสียดายมากเลย สอง ค่ะ เยวอน เกิดวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้า เป็นอีกคนค่ะที่เคยเข้าร่วมแข่งขันรายการ Survival Are You Next แล้วก็เคยเป็นอดีตเด็กเทรน Source Music ด้วย เธอค่ะถูกคัดออกในตอนที่ หก แล้วก็เป็นอีกคนนะคะที่หน้าหวานแล้วก็สวยมากๆ สาม ฮานา เกิดวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันหก เธอค่ะไม่เคยเข้าร่วมรายการ Survival นะคะ แต่เคยเป็นยูทูบเบอร์ที่ตอนนั้นค่ะก็ใช้ชื่อว่า Singing Haram ในช่องนะคะก็มีคอนเทนต์ cover เพลงต่างๆค่ะ เป็นอีกคนที่เสียงเพราะเสียงหวานเลย ก่อนที่ในเวลาต่อมาค่ะก็ลบช่องแล้วก็มาเป็นเด็กฝึกของ Attack ช่วงมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ สี่ อาชนา เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สอง พันเจ็ด ไม่เคยเข้าร่วมรายการ Survival มาก่อนค่ะ เธอค่ะเกิดที่ประเทศสวีเดน พ่อเป็นคนไต้หวันแม่เป็นคนเกาหลีค่ะ แม้ว่าเธอค่ะจะไม่เคยร่วมรายการ Survival แต่ก็เหมือนค่ายค่ะเก็บเป็นไพ่ลับเลยเพราะเปิดตัวเป็นคนสุดท้าย แล้วก็ได้รับความสนใจมากด้วยค่ะ ด้วยใบหน้าที่สวยแล้วก็เด่นมากๆ ซึ่งอดีตค่ะก็เคยไปร่วมเทศกาลงาน K-ป๊อปที่สวีเดนด้วยนะคะ แล้วก็เคยถูกสื่อเกาหลีเนี่ยสัมภาษณ์ ซึ่งตอนนั้นค่ะใบหน้าเนี่ยก็โดดเด่นมากจริงๆ ทั้ง สี่ คนนี้ค่ะจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวงรวมกับคีน่าอดีตสมาชิกนั่นเองสำหรับผลงานที่ผ่านมาของ FIFTY FIFTY นะคะ ก็ปล่อยผลงานออกมาแล้ว สอง อัลบั้ม และมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กับสมาชิกใหม่นี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับอัลบั้ม Love Tune ซึ่งเมื่อปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ทำการปล่อย Pre-release Single กับเพลง Starry Night
Make the stars align. 서로를 잇는 환상의 별.
ก่อนที่ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ก็ได้ปล่อยไตเติ้ลอย่างเป็นทางการที่ชื่อว่า เอส โอ เอส
에스오에스 I'm calling. 내 맘 깊이 들려온 message.
แล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะหลังจากฟังบทเพลงที่ร้องโดย FIFTY FIFTY โชว์ใหม่นี้ รู้สึกอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลย